พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เรื่องมะพร้าวบอนไซที่ผมได้ ทำการ ลงมือทำปลูกไว้ มีย้ายกระถางย้ายดินตกแต่งหัวบ้าง มาอัปเดตกันเลยดีกว่าครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับต้นแรกต้นนี้ครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนออกจาก เลี้ยงน้ำขวดน้ำนะครับ สภาพอย่างที่เห็น <laughs> ไม่รอดนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับคงจำได้นะครับต้นนี้ที่ผมบอกว่ามันกิเละกิเหลไม่แข็งแรงเนี่ยกะลางอกแงกงอกแงก ตายแล้วครับนะล่าสุดตายแล้ว นะครับนี่ เน่าไปเลย สาเหตุนะครับผมวิเคราะห์ได้ว่านะครับ มีเชื้อราหรือน้ำเข้าคอตรงนี้นะครับชัวร์เลยนี่บริเวณจุดนี้ นะครับคอเน่าคอหลุดหักไป จากที่ประสบการณ์ที่ผมทำนะครับผมก็สังเกตเหมือนกันนะ ถ้าเกิดตรงคอเขาเนี่ยนะครับไม่แข็งแรงอ่อนแอ นะครับหรือตอนที่เรากรีดปาดใหม่ นะครับแล้วน้ำเข้า มีโอกาสครับผมใช้คำว่ามีโอกาส นะครับตายครับหนึ่งต้นเสร็จไป นะครับไม่เป็นไรแต่เสียดาย <laughs> เลี้ยงไว้ต้นแรกๆนะครับ อ่ะมาต้นที่สอง นะครับก็ต้นที่ผมบอกว่า ไอ้รากเน่านะครับจำได้นะครับที่อยู่ในครกนะครับ ที่บอกว่ารากเน่าตัดรากออกณวันนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่รอดเช่นกันดูนะครับ ตายหมดแล้วใบ นะครับ เหลืองแห้งเหี่ยวลงไป ตอนแรกที่ผมบอกว่า หัวตรงนี้ นะครับเขาแข็ง แต่ตอนนี้นี่นะครับดูนะครับ นิ่มไปแล้ว นิ่ม ขนาดใช้ ยาทาเปลือกนะครับเป็นซิลิโคนกันเชื้อรา นะครับ ก็ ตาย ไม่เป็นไรครับ แต่ก็เสียดายเหมือนเดิม <laughs> มาต้นอีกต้นหนึ่ง คงจำได้นะครับ มะพร้าวหัวข่าที่ผมลอง ตัดมาปลูกแบบไม่มีกะลาแล้วก็ผ่ากะลานั่นแหละณปัจจุบันวันนี้นะครับผ่านมาไม่กี่วันเอง นะครับ ตายแล้ว นี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ ลองทำได้ลงมือทำมันก็เป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับ เรื่องของการเลี้ยงมะพร้าวบอนไซไปในตัวเป็นประสบการณ์สั่งสม ขึ้นมา อะไรควรไม่ควรนี่แหละครับก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ ทำไว้ นะครับ ส่วนกะลาลูกนี้ ลูกมันเล็กนะฮะ ลูกมันเล็ก เดี๋ยวเอาไว้ทำ อะไรเล่นๆ บิดออกสิ หมุนเลย นั่น ตายแล้วยังเหนียวอีกนะ ครับขนาดหมุนนี่หลายรอบแล้วยังไม่หลุดเลยเนี่ย เวลาจะให้หลุดไม่หลุดเนาะ <laughs> ดู มาดูกันกี่รอบเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ย ยังไม่หลุดเลย นะครับ ออกมาแล้ว ตาบู กะลาเล็กดีครับลูกนี้ เทียบกับฝ่ามือผม เดี๋ยวเอาไว้ ต่อกะลาต้นไหนที่เขาหลุดออกมาก็จะได้กะลาเล็กๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหาวิธีก่อนถ้าเกิดต่อกะลาจะทำยังไงให้สวยๆเนียนๆเก็บไว้นะครับกะลาลูกนี้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราว นะครับแบ่งปันสำหรับ พี่น้องทุกท่านนะครับในเรื่องของการ ทำ มะพร้าวบอนไซ <coughs> ผมไม่ได้นำเสนอ เป็นการ เรียกว่าอะไรล่ะสอนนะผมบอกออกตัวเสมอนะครับพี่น้องทุกท่านผมมือใหม่ นะครับอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีคนนี้มือใหม่ เรียนรู้ลงมือทำแล้วก็แบ่งปันเติบโตไปด้วยกันนี่แหละครับพี่น้องทุกท่าน ท้ายนี้ก็ต้องเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม